น้ำสมุนไพรชื่นใจสักขวดก่อน ทำเองทำเองกินเอง ไม่โกง ใช่ไหมเพื่อสุขภาพ มันก็จะมีความหอมของขิงนะทุกคน มีความหอมของขิง มีความเผ็ดของพริก อืม บอกเลยว่าชื่นใจมาก เออ มีคนถามว่าทำไมพี่ฟูจิสวยจัง ทำไมดูไม่แก่อายุ ห้าสิบแล้ว ก็นี่แหละสูตร สูตรพี่ฟูจิกินแบบนี้นะคะ เนี่ยน้ำพวกนี้ฟูจิก็จะรดต้นไม้ ต้นไม้แถวเนี้ยชุ่มชื่นไปด้วยน้ำทุกวันนะคะ บอนกระดาษด่างต้นนี้อยู่ใกล้สุด ต้นแม่นะ อันนี้คือได้รับน้ำตลอด นี่ทำ ทำเงินได้เยอะ ถูกเขาโกงก็แยะ <laughs> เขาบอกไม้มงคลหัวใจเศรษฐีเลยเศรษฐีใจดีโดนโกงตลอด เออ ทั้งลดทั้งแลกทั้งแจกทั้งแถม มาซื้อต้นไม้ต้นเดียวแจกเสื้อผ้าไปสามหมื่น แจกขนมไปสามพัน <laughs> ทำข้าวให้กินพร้อม กาแฟ น้ำผลไม้เครื่องดื่มเพียบ ค่าบอลกับดักก็บ่จ่ายซ้ำ <laughs> เป็นเกษตรกรเนี่ยมันทุกข์ตรงนี้แหละ ตรงที่แบบทำ ขายแต่ไม่ได้เงิน เพราะความใจดีนะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีครกกับสากนะฮะ ตามนี้ เอาผ้ามารองไว้มันจะได้ไม่เสียงดังนะทุกคน พริกก่อน ตำพริกก่อน โอ้ยมด เข้ามาทำไมมด ตำขิง ถ้ามีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นนะทุกคน แต่เครื่องปั่นฟูจิมันพัง มันก็จะเสียเวลานิดนึงนะ เพราะว่ามันแข็ง พูดไปแล้วฉันก็ไม่อยากตำให้แหลกหรอก เพราะฉันคงตำไม่แล้วตรงเนี้ย แล้วก็จะให้มันเป็นตอนๆเงี้ย คนกินก็เคี้ยวเป็นตอนเอา เสร็จปุ๊บก็ใส่กระเทียม แล้วก็หอมใหญ่ลงไป เราได้กลิ่นหอม จากขิงนะ เพราะอันนี้เราเน้นว่าเป็น น้ำพริกขิง มันก็จะต้องมีขิง ก็ไข่ต้มลงไปฟองหนึ่งนะทุกคน บิบิใส่ลงไป บอยเอ็กนะฮะ หนึ่งฟองเพื่อเพิ่มความนัว ปลากระป๋องที่ใช้วันนี้เป็นตัวนี้ ยูเชฟ นะคะ คือมันมีความเค็มของปลากระป๋องอยู่แล้วไงทุกคน เราก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่อะไรก็ได้ แต่ปลากระป๋องอันนี้มันก้างมันแข็งนะ ต้องโขลกให้แหลกๆหน่อย แยะแยะ โขลกให้เข้ากันนะ ทั้งไข่ทั้งปลากระป๋องทั้ง สมุนไพรต่างๆนะ นี่ แยะแยะไหม หอมมากทุกคน หอมสุดๆ บอกเลย ใส่แม็กกี้ลงไปให้มันมีน้ำเพิ่มขึ้นขลุกขลิก ถ้าทุกคนชอบแบบ ถ้ามีต้นหอมผักชีก็ใส่ลงไปด้วย ถ้ามีมะนาวยิ่งดีเลยทุกคน แต่ไม่มีมะนาว แต่เราไม่ใส่ปลาร้านะ เพราะว่า มันมีปลากระป๋องแล้ว เพื่อนว่าใส่ไหม ใครอยากใส่ก็ใส่นะ แต่เราไม่ใส่ แล้วก็เราไม่มีหอมเขียว ผักชี